ครับ ผมกล้วยเบสคาโต้ฮะ วันนี้จะพามาดู Mitsubishi PAJERO Sport สองจุดสี่ จี ที ฮะ ที่สุดของสายพันธุ์สปอร์ต ลุยครบจบในหนึ่งเดียวฮะ จะเฟี้ยวจะดีขนาดไหน สภาพดีแค่ไหนไปดูพร้อมกันเลยครับ ครับผมมาชมกันเลยครับ คันนี้เป็น Pajero สองจุดสี่ ตัวพรีเมียมนะฮะ ตรงตามคอนเซปต์เลย ลุยทุกสายพันธุ์ครบในหนึ่งเดียวฮะ เครื่องยนต์เล็ก แต่กำลังรอบแรงม้าสูงไม่แพ้ สองจุดแปด เลยครับพี่ ตัวนี้ความปลอดภัยเต็มระบบเลยนะ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศา มีระบบกันเตือนการชนก่อนรอบคันเลยครับผม สภาพดีมาก ๆ เลยคันนี้น้องกล้วยบอกเลยฮะ ใช้งานน้อยครับเบสคาโต้เปิดตัวราคาหั่นลงครึ่งหนึ่งเลยพี่ ฟังไม่ผิดครับ ครึ่งเลยน้องกล้วยเดี๋ยวพาไปดูความหรูหราภายในพร้อมๆน้องกล้วยเลย มาดูภายในกันเลยฮะ คันนี้มาในโทนสีดำภายในนะพี่ดูฮะ ดูสปอร์ตจริงๆครับ ดูเลยฮะ ตรงตามคอนเซปต์เลย เป็นไงฮะ ดูสปอร์ตมาก ดูเลย เป็นไงพี่ กล้วยดูทุกที่นั่งเลยนะฮะ ดู มีเครื่องอำนวยความสะดวกด้วย มีทีวีให้ดูด้วยดูฮะ เป็นไงสำหรับเจ็ดที่นั่งสบายๆเลย เป็นไงฮะ สุดยอดจริง ๆ ตรงตามคอนเซปต์เลย ปลอดภัยเครื่องยนต์แรง ดูนะฮะสำหรับรถครอบครัวเล็กๆจริงเจ็ดที่นั่งสบายๆฮะ สภาพดีมากๆเลย ไม่น่าเชื่อเลยราคาหั่นลงครึ่งหนึ่งฮะ ไปดูเลขไมล์กันพี่ แค่แสนสองหมื่นโลพี่แสนสองหมื่นโลเท่านั้น ครับ ผมกล้วยเบสคาโตฮะ รถมือสองทุกรุ่นทุกแบบฮะ ที่ใหญ่ที่สุดมีให้เลือกมากที่สุดในประเทศไทยเลยตอนนี้กล้วยบอกให้เลยเรื่องสภาพเรื่องราคา เราไม่เป็นรองใครแน่นอนครับพี่เหมือนคันนี้กล้วยบอกเลยพี่จอดไม่นานไปแล้วนี่ครับพี่อีกอย่างนะฮะอยากได้เงินจากเราง่ายๆครับหนึ่งหมื่นบาทนะพี่แค่บอกต่อเดี๋ยวผมจัดการให้เลยหนึ่งหมื่นบาท และอีกอย่างนะพี่อยากได้แบบไหนพี่สั่งจองเข้ามาเลยเดี๋ยวน้องกล้วยจัดการให้ได้ดั่งใจนึกครับ วันนี้กล้วยไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ